จำลองบรรยากาศนั้นนะฮะ
ครับ
อ๋อแล้วหลักๆก็จะมีหนุ่มกับสาวแยกกันนั่งอย่างนี้นะครับ
ครับ
ครับ
วันนี้ที่เรามานำเสนอเนี่ยเขาเรียกว่าสบ้าบอนหรือภาษามอญเขาเรียกว่าวอนฮันนี่วอนแปลว่าเล่นฮันนี่ก็แปลว่าสบา
วอนฮันนี่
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 ส่วนใหญ่แล้วจะนิยมจัดกันตามใต้ถุนบ้าน
ทำไมใต้ถุนบ้านอ่ะ
เพราะไม่เล่นบนบ้านครับก็เลยเล่นใต้ถุนบ้าน เชิญลอง
อ๋อนี่เข้ามาแล้ว
ท่านี้
หนุ่มกับสาวไม่รู้จักกันมาแล้วอ๋อมาอ๋อต้องมานั่ง
ครับ
พับเพียบอย่างนี้เลยนะ
ครับจะต้องอย่างนี้เลยครับ
ว้าวว้าวก่อนแต่งนี่พับเพียบ
ให้เกียรติกัน
เล่นแบบไหนครับ
เล่นท่าขินเติงค่ะ
ท่าอะไรนะ
ขินเติงค่ะ
ขินเติง
เอาลูกสะบ้าวางไว้บนหลังฝ่าเท้า หลังเท้าค่ะแล้ว939จากนั้นก็เตะให้โดนลูกสะบ้าของผู้หญิง
อ๋อนี่เหรอฮะนี่ลูกสะบ้า
ครับครับ
อ๋อนี่ไงที่เป็น
ครับ
เนี่ยเป็นลูกสะบ้าของฝ่ายหญิงวางอยู่แล้ว
เคยเตะแล้วพลาดโดนเบ้าตามี
เขาฝึกมาแล้ว ฝึกมาแล้วฝึกมาแล้ว
มาถามละเอียดจริงๆ
เราต้องถามให้ชัดเจนว่า
คือปกติ
ถ้าเกิดว่าโดนเบ้าตาเนี่ยผู้หญิงเขาโกรธแล้วจะทำไง
โอกาสโดนยากเพราะว่าปกติแล้วถ้าบอลจริงๆมันจะกว้างแล้วก็ยาวกว่านี้ครับ
ไม่มีโอกาสโดน
โอกาสที่จะโดนยากครับ
เชิญเลยครับ
เติงโหเรียกไม่ง่ายเรียกไม่ง่าย
หิวข้าวป่ะเนี่ย
หิว
อ๋อวางหลังเท้าแล้ว
9 3 9 3 ทีใช่ไหม
แล้วก็
39ค่ะ
3 กระดึบ 3 กระดึบ
ไม่กระดึบ
กระดึบ2กระดึบ3โอเคถูกป่ะ
โอ้ภาษาบ้านเขา
อะไรนะ
ต้องวางดีๆนะครับ
เพราะอะไรครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวตก
คุณผู้ชมครับเจอมุกนี้เข้าไปตลกซุปตาตัวพ่อของเราถึงกับอึ้งดูสีหน้าคุณหม่ำครับ
วันงานมันกว่านี้นะคุณหม่ำ
เขาก็พูดถูกแล้ว
9 1
1
2โอ้9ก็ไม่ยาวนะ
3 9 4
อ๋อต้องอย่างนี้ถือว่าโดนไหมฮะ
โดนแต่ไม่ล้มค่ะไม่ได้
ไม่ล้มไม่ได้อีกทีนี้ไม่ล้มเกิดอะไรขึ้นฮะ
ก็ฝ่ายชายเข้ามาเจรจาขอลูกสะบ้าเพื่อที่จะแก้อีกครั้ง
โอ้เอาละ
ขอลองได้ไหมขอลองได้ไหม
ขอลองเหรอ
มาแม่
คุณหม่ำสะดุดอะไรครับหัวที่หัวตำดูกันอีกครั้งครับ
เดินก็ยังไม่รอดแล้วเนี่ยอย่างนี้เข้าปทุมไม่ได้นะเนี่ย เดี๋ยวคุณต้องคุณต้องมาพับเพียบคุยกันก่อน
เจอแล้วครับประเพณีเขาผู้ชายเขา อย่าใส่หมวก
ดูแลภาพลักษณ์กันน่าดูครับ
อย่างนี้ได้ไหมได้
อะไร
ไม่ได้ขอเบอร์โทร
ทำได้อะไรครับ
ถามว่าพูดได้ยังโอ้โหจะฟังอยู่
อ๋อโอเค
เอาท่าไหน
เอาท่าฮันเนตบอยค่ะ
ฮันเนตบอย
เจอภาษาต่างประเทศเข้าไปอึ้งเป็นครั้งที่สอง
ลูกสะบ้าไว้ที่พื้นนะคะแล้วก็เตะลูกสะบ้าไป3ครั้งครั้งที่4เตะให้โดนลูกสะบ้าของฝ่ายหญิงค่ะ
อันนี้เตะทั้งหมด
3 ครั้งค่ะ
3 ครั้งครั้งที่สี่
ให้โดน
ให้โดนนะ
ให้ล้มค่ะ
โอเคนะ
โดนลูกนะคะ
บางตรงนี้นะ
คุณหม่ำตั้งอกตั้งใจจริงๆครับ น้องคนนั้นเขาผลักคุณหม่ำทำไมครับ ดูกันอีกทีครับ คุณเท่งนั่นเองครับสะกิดให้น้องก็ทำอย่างนั้นปะโถ
จีบอย่างเงี้ยจะมีคนหนุ่มๆคนหนึ่งแบบอิจฉาแล้วกันแกล้งกันแซวกันอย่างนี้มีไหมฮะ
ไม่มีนะครับ มีตัวนี้ตัวเดียว
เป็นการหยอกล้อกันระหว่างพี่น้องเขารักกันนะครับ
ส่วนใหญ่แล้วมาจะมาด้วยการมีมารยาทครับ
มีมารยาท
ครับเพราะว่ารอบ
ทำไมไปเอาก้นเกินไป
ก็มันเป็นที่มันคับแคบอ่ะผมจะตั้งลูกของผม
4 ครั้ง เชิญครับ
หนึ่ง
โอ้ยเล่นยาวเลย
สอง
สาม
ได้
ครับ